ครับก็สวัสดีนะครับ วิจารณ์มวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 6 ธันวาคม 2563 คู่เอกนะครับ ชกกันในพิกัด 135 ปอนด์นะครับ จะเป็นทางด้านเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขนะครับ จะชก กับทางด้านรุ่งแสงตะวันสอพาราชนะครับผม ก็มาดูทางด้านมุมแดงนะครับ เคยชนะคู่ชกมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ที่ช่อง7สีนะครับ อาวุธมวยครบเครื่องครับ จุกจิกหลากหลายนะครับ แต่ประหยัดอาวุธไปนิดนึงนะครับ ตั้งรับจับทางเก่งนะครับ เชิงชกกินเหลี่ยมกินทรงไปเรื่อยๆนะครับ ได้หน้าเสือนะครับ เป็นมวยเจ้าถิ่นนะครับทำนิดทำหน่อยก็ดูมีราคานะครับ ประเภทออกช้าแต่ชัวร์นะครับ สำหรับ เหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขก็3ไฟหลังนะครับ ชนะ3ไฟนะครับ ก็มาดูทางด้านมุมน้ำเงินนะครับ เคยแพ้มาที่ช่อง7สี1ครั้งนะครับ มาครั้งนี้ก็มีโอกาสแก้มือนะครับ เชิงมวยต้นนะครับ โยนหินนำทางไปก่อนนะครับ ไปปลายอัน4อัน5นะครับ ดินแดนของมวยเข่านะครับ จับได้ก็ตียันเช้าครับ วงในแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ แต่ต้องทำให้ต่อเนื่องนะครับ ต้องทำให้ขาดนะครับ ถ้ามัวแต่ทำทำหยุดหยุดยังมองว่าเสียเปรียบคู่ชกแน่นอนนะครับ ก็3ไฟหลัง นะครับ ของรุ่งแสงตะวันก็ ชนะ2แพ้1นะครับ ชอบแข้งขวาให้อยู่แดงครับชอบแข้ง ชอบเข่าซ้าย แข็งแรงให้อยู่น้ำเงินนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ